สวัสดีค่ะ อยู่กับลูกค้ารถตู้ Commuter นะคะและร้านทรัพย์เจริญประดับยนต์นะคะ เดิมๆได้ชุด VIP มานะคะ แต่ว่าตัวจอเนี่ยสเปคไม่ตอบโจทย์เนอะเพราะลูกค้าใช้งานเยอะออกต่างจังหวัดบ่อยนะคะ ดู Google Map แล้วนำทางไม่ได้เลยนะคะ YouTube ก็ช้านะคะเพราะได้ CPU น้อยมาลูกค้าก็เลยเข้ามาอัปเกรดตัวจอใหม่กับเรานะคะ เลือกใช้เป็นแบรนด์ Kensent นะคะ จัดหนักจัดเต็มเลยเลือกสเปคใหม่ล่าสุดนะคะ Kensent Pro RAM 6 ROM 64 นะคะ CPU 8 Core 2.0 2 CPU ด้วย เพราะฉะนั้นประมวลผลดีมากๆนะคะ เมมบอร์ดใหม่ ชิปเสียงใหม่ ชิปบลูทูธใหม่นะคะ บางคนคุยโทรศัพท์ผ่านไลน์ผ่าน ระบบโทรศัพท์กับจอนะคะ ตัวนี้จะคุยได้เสียงชัดแจ๋วเลยนะคะ ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากๆด้วย ในส่วนของความลื่นไหลก็ไม่ต้องกังวลอยู่แล้วนะคะ ลื่นปรื๊ด ค่ะอินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi แล้วก็ซิมการ์ดเลยนะคะ ก็มีแอปต่างๆมาให้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะคะ อินเทอร์เน็ตรองรับทั้งจาก hotspot Wi-Fi ซิม Android Auto Apple CarPlay ใช้งานได้หมดนะคะ ได้ทั้งเสียบสายไร้สาย MP3 MP4 วิทยุใช้ได้ครบนะคะ อันนี้เป็น DSP ตัวปรับตั้งค่าเสียงนะคะ อย่างที่บอกเป็นชิปเสียงใหม่เนาะ ก็จะมีตัวปรับตั้งค่ามาให้ละเอียดมากขึ้นลูกเล่นเยอะขึ้นนะคะ ยิ่งรถลูกค้าเพิ่มเติมเครื่องเสียงต่างๆมาเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้งานควบคู่กันได้ดีเลย นะคะ แอปดูทีวีก็มีลงไปให้นะคะ แอปนี้ภาพจะสวยงามคมชัดมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าใครถนัดเป็นพวก AIS Play หรือว่า Look TV ก็โหลดเพิ่มได้นะคะ ได้แรมรอมไปเยอะก็สามารถโหลดได้เยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวหน่วง นะคะ
ให้ได้จังหวะให้มันสวยงามอะเล่นได้
สวยงามเลย Google Map นี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ลูกค้าแบบเป็นกังวลในเรื่องของการใช้งาน Google Map มากๆนะคะ ใช้ผ่านตัวจอ Kensent รับรองว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพราะว่า CPU สูงการประมวลผลมันก็จะดีนะคะ ตอบโจทย์แน่นอน หรือจะดูผ่านระบบ Android Auto Apple CarPlay ก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ติดจอสเปคแรงๆไปแล้วใช้งานผ่านตัวแอปที่มาบนจอดีกว่าค่ะ เราจะได้ดูควบคู่ไปกับ YouTube ได้นะคะ ปรับแสงต่างๆ นะลื่นปรื๊ด ลื่นปรื๊ด นะคะ เปลี่ยนสถานที่ในขณะแบ่งซองจอก็ได้ เป็นที่ภาษาไทยภาษาอังกฤษคำสั่งเสียงได้หมด นะคะ โอเค ท่านใดอยากได้จอ Android ตรงรุ่นติดตั้งรถรุ่นไหนปีไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือจะมาลอง test สินค้าหน้าร้านกันดูก็ได้นะจ๊ะ ไปละจ้า ขอบคุณครับ